แอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเก็บแอปเปิลกันค่ะ นี้เรามาเก็บแอปเปิลที่สวนหลี่
Se stigen der oppe, der er plomme.
กิโล ละ 25 โครนนะคะ
Plukke plomme før, da. Først, da, for det veier ikke så mye.
ไป ดูสิ ไปค่ะ เก็บแอปเปิลกัน
Mamma!
ยา plukke eple
ฮะ
ดึงมาเลยค่ะ มาใส่ถุงค่ะ ว้าว ไปเก็บอีก เก็บอีกลูกนึงเอาลูกใหญ่
อันนั้น
ๆย่าเอาอันนี้เลยค่ะ เอานั้นแหละ
แกะออก แกะออกได้
ย่า En til
Denne. Kan du nå den?
En til stor ให้เอล่าทำ
Denne. Den. Kan du? Denne.
Plukk เย้ เอาลูกนั้นแหละดึงมา โอ้ย
Wow.
ใส่ถุงค่ะ เอา
Ja, bare spise den. Eller kan spise den. Den er god. Spise den. Mm.
โอ้ยแอปเปิ้ล ลูกแดงๆชิมก่อนนะ อร่อยหรือเปล่า
ใช่
ไม่ค่อยสมบูรณ์อันเนี้ยคนมาเก็บแอปเปิลกันค่ะฮู้ เต็มสวนเลยค่ะเยอะมาก
Det er altså helt nå.
เอาลูกไหนดี
Det var gøy eple.
ลูกนี้นะ
จะได้เป็น
Nå skal ja.
ว้าว
Nå opp med beina.
ว้าว อร่อยไหมคะ
Hva er det da? Er det eple?
เอ็นแล้ว plukke eple plukke eple
Ja.
ไปเก็บแอปเปิลให้มาม่าด้วยค่ะ ไปแล้ว เอาลูกใหญ่ๆนะคะ ใหญ่
อันนั้นแบบนั้นก็มีใหญ่
เออ เอาเลยค่ะ เอาดึงเอา
กันดึงไม่ได้อ่ะ
ดึงได้ค่ะ เอาสิ ลูกใหญ่มากเลยนั่น ดึงมา
Pappa, kan du holde eplet?
ดึงค่ะ
อุ้ยเฮลิคอปเตอร์
เยอะ
Ja.
สตาร์ดึงออกมาแล้ว
ว้าว มาดูหน่อย เอามาใส่ถุงค่ะ
ได้
โอเค
ใช่
เอา
Ok, får vi vondt i magen hvis du spiser alt dette.
อันนั้น วิจู
มาเก็บลูกพลัมกันจ้า ใช่ไหม
Hei, hei pappa.
Hei. Hei.
ดกมากเลยดูสิ
Det er så liten.
Mm.
โอ้ลูกใหญ่มากเลยทุกคนโอ้
Vi går nå. Oi, den er så mange.
เอล่า
Vil du smake?
Se der.
เอล่า
Nei, jeg vil ikke smake.
อะ เอา
Var det filma? Eller, jeg må dra i klokka. Her kommer det en mann.
เราจะจ่าย
Jo, den.
ตังค่ะ
Ding, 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 ding. Den. <laughs> Veldig høyt.
ตรงนี้เป็นที่จ่ายตังค์นะคะ ดูตาชั่งเขาใหญ่มาก แล้วก็จะมาชั่งกิโลนะคะ นี่
Hei, pappa.
จะจ่ายเงินก็ตีตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมีคนมาเก็บ โอ้ ได้แอปเปิลนะคะ ทั้งหมดเราจ่ายไปที่150 โครนจ้า ได้ลูกพลัมพลุมเมแล้วก็แอปเปิลนะคะ ลูกใหญ่มาก กลับบ้านกันจ้า โอเค หาแด
ที่
ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะแล้วเจอกันคลิปใหม่ค่ะ
คุณแม่จ๋า คุณ
บาย